ตอนที่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ผลการทดลอง บรรดาลูกค้ากำลังสนใจทางลั่วฉวน พวกเขาตอนนี้ต่างอยากทราบว่ามันคือเรื่องราวอะไร ลั่วฉวนเผยสีหน้าเรียบเฉยกล่าวคำออก เป็นความสามารถพิเศษของอาชีพ ทำให้ต้องกลายเป็นพวกจูนิเปียวแบบนั้น เป็นความสามารถพิเศษอย่างแท้จริง ทุกคนต่างพยักหน้ารับโดยที่ไม่คิดอะไรมาก ลั่วฉวนจึงเข้าไปปิดเสียงประกอบประจำอาชีพทิ้งเสีย ถัดจากนั้นจึงมองก้อนหินที่ตั้งใหม่ การสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นจำเป็นต้องใช้ความร้อนสูงในสภาวะปิดเหมือนกับการเผาถ่านหิน แคลเซียมคาร์บอเนตจะแตกตัวออกเป็นแคลเซียมออกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์ที่อุณหภูมิสูง ปฏิกิริยาของแคลเซียมออกไซด์ที่ตอบสนองกับปูนขาวในน้ำจะทำให้เกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ โดยคร่าวก็น่าจะประมาณนี้ ใช่ น่าจะประมาณนี้แหละ ลั่วฉวนกล่าวกับตัวเอง แต่เขาก็ต้องยอมรับว่าบางทีตนอาจจะจดจำอะไรผิดไปบ้าง ครั้งนี้ลั่วฉวนควบคุมพลังของอัคคีทมิฬได้ดี ถัดจากนั้นจึงเริ่มทำการเผาก้อนหิน เวลาผ่านไปก้อนหินเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ทว่าสภาวะตอนนี้คล้ายผิดคาดไปเล็กน้อย ภายใต้การเผาไหม้ของอัคคีทมิฬ ก้อนหินยังเป็นเพียงแค่เผยสีแดงออก นับตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้ อย่าได้กล่าวถึงคาร์บอนไดออกไซด์ แค่จะให้เป็นแก๊สอะไรออกมาก็ยังไม่มี หรืออุณหภูมิไม่สูงพอ ลั่วฉวนจึงเพิ่มอุณหภูมิความร้อนเข้าไปอีก สีของก้อนหินเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงสดก่อนที่จะแดงชาดไม่กี่นาทีหลังจากนั้น หลุมจึงปรากฏขึ้นตรงที่เคยมีก้อนหินตั้งอยู่ ภายในคือลาวากำลังไหลเวียน ลั่วฉวนครุ่นคิดถึงสาเหตุที่เกิดสถานการณ์ตอนนี้ แคลเซียมคาร์บอเนตสมควรมีอยู่ในหินธรรมชาติ มันไม่มีเหตุผลที่ก้อนหินกองโตขนาดนี้หลังผ่านการเผาไหม้ด้วยอุณหภูมิสูงจะไม่มีแก๊สอะไรออกมาเลย หรือจะเป็นเพราะอัคคีเพลิง หรือจะเป็นเพราะมันคือต่างโลก เถ้าแก่แล้วยังไงต่อกัน ปูริเกอร์กล่าวถาม ลั่วฉวนเพิ่งกล่าวไปว่าขั้นตอนที่สองคือการเผาถ่านหิน ตามที่ได้เห็นปัจจุบันเหมือนว่ามันจะก้าวไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้ว ทุกคนต่างมองลั่วฉวนด้วยความสงสัย ลั่วฉวนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าว เหมือนการทดลองในเกมจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง ย้ายที่ ถัดจากนั้นร่างของเขาจึงเลือนหาย ทุกคนต่างมองหน้ากันเอง อย่างไม่ทราบว่าลั่วฉวนต้องการจะทำอะไร ลั่วฉวนกลับออกมา พวกเขาที่สงสัยต่างก็กลับตามกันออกมา เมื่อถอดหมวกออกลั่วฉวนจึงมองที่ปูริเกอร์ หินใช่ไหม เถ้าแก่ไม่ต้องห่วง ข้าจะออกไปหาให้แล้ว เดี๋ยวกลับมา ปูริเกอร์ตอบคำกลับ ปูริเกอร์ออกจากร้านไปพร้อมศิษย์หลายสิบคนติดตาม ไม่นานหินกองโตจึงปรากฏตรงหน้าประตู เถ้าแก่ยังจะใช้ไฟเผาต่อหรือ เย่หลิงเอ่ยถามลั่วฉวนพยักหน้ารับ ฮะ งั้นครั้งนี้ให้ตาเฒ่าผู้นี้ลงมือเองเป็นไร เหยาฮุยเฉินเสนอตัวลั่วฉวนมองทางเหยาฮุยเฉินก่อนจะรับคำ ได้ ด้วยฐานะนักปรุงยาความสามารถควบคุมอัคคีของเหยาฮุยเฉินย่อมเลิศล้ำอัคคีเพลิงสีแดงปรากฏในมือเขา ใส่ใจการควบคุมพลังให้ดีอย่าได้มากเกินไป ลั่วฉวนกล่าวคำเสริม ทราบแล้ว เหยาฮุยเฉินรับคำหลายคนรับชมศิษย์ของหุบเขาโอสถต่างตื่นเต้น อัคคีดอกบัวแดงของเจ้าสำนักข่าวลือว่าเป็นสิ่งที่ได้รับจากโบราณสถาน ได้ยินมาว่าอัคคีนี้กระทั่งสามารถเผากรรมทิ้งแต่ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ น่าสะพรึงนัก ทุกคนต่างอุทานกล่าวคำออกยอดฝีมืออย่างชิงยิงเฟิงและชู่หยางต่างรับชมด้วยสีหน้าจริงจังขอบเขตราชันล้วนทราบเรื่องพลังอำนาจอัคคีเพลิงนี้เป็นอย่างดีแม้สะกดเอาไว้แต่พลังงานเบื้องลึกของมันก็มหาศาลขนาดพร้อมทำลายโลกได้ ตอนที่หกร้อยเจ็ดสิบสองกฎแห่งโลก ภายใต้การเผาไหม้ของอัคคีดอกบัวแดงก้อนหินจึงเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนจะเข้าสู่สภาวะหลอมเหลวละลายเท่าที่ลั่วฉวนรับรู้จนกระทั่งถึงตอนนี้มันไม่มีแก๊สเผยออกมาเลยหรือก็คือปฏิกิริยาแตกตัวไม่เกิดขึ้นยามเมื่อก้อนหินเกิดความร้อนสูงสภาพที่เกิดขึ้นนี้เหมือนกันกับในเกมหรือเพราะกฎของโลกนี้ลั่วฉวนคาดเดาอยู่ในใจ เถ้าแก่เหยาฮุยเฉินหันมองทางลั่วฉวนหลังอัคคีดอกบัวแดงเผาไหม้ก้อนหินตอนนี้มันจึงกลายเป็นหินหลอมเหลวสีแดงชาติ ด้วยพลังจิตของเหยาฮุยเฉินควบคุมไว้มันจึงยังไม่ไหลเวียนไปที่ใดกล่าวได้ว่าทำได้ดีและพร้อมรอรับคำสั่งต่อไปลั่วฉวนดึงสติกลับคืนมาก่อนจะกล่าว พอก่อน เขาประกาศจบการทดลองเพียงเท่านี้บรรดาลูกค้าและผู้รับชมต่างจับต้นชนปลายกันไม่ถูก เถ้าแก่แค่นี้หรือผู้ริเกอร์เผยอาการสับสนบรรดาผู้รับชมที่เหลือต่างก็ตอบสนองเช่นเดียวกัน ที่หมดทั่วไปกองหินถูกเผาและอีกกองถูกเป่ากระจุยออกก้อนหินตรงหน้าร้านต้นตำรับก็ถูกเผาเช่นกันพวกเขาไม่อาจเข้าใจว่าการกระทำนี้ต้องการสื่อถึงอะไรลั่วฉวนพยักหน้ารับอืม ถัดจากนั้นจึงหันกลับเข้าร้านไปกลุ่มคนทั้งหลายมาเข้าร่วมหาความสนุกดังนั้นจึงไม่ได้ต้องการคำอธิบายแต่อย่างใดนอกจากนี้ต่อให้คำอธิบายพวกเขาก็ไม่เข้าใจด้วยกลุ่มคนต่างแยกย้ายติดตามลั่วฉวนกลับเข้าร้านขณะเดียวกันนี้เขาคาดเดากล่าวออกในใจเสียงเบาเถ้าแก่ที่ตรงหน้าโต๊ะรับเงินเย่หลิงเผยความสงสัยมองมานางจำได้ว่าลั่วฉวนคิดทดลองทำให้เกิดแก๊สในเครื่องดื่มอย่างโคล่าให้ได้เห็นพิจารณาจากสถานการณ์ตอนนี้การทดลองเหมือนจะล้มเหลวซั่วว่านจิ้นยังคงยืนรอ ลั่วฉวนครุ่นคิดในใจว่าจะบอกผลลัพธ์แก่คนทั้งสองยังไงดี บอกไปว่าทวีปเทียนหลันแคลเซียมคาร์บอเนตไม่สามารถสลายตัวเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่อุณหภูมิสูงได้งั้นหรือ ไม่อาจพูดเช่นนี้ ลั่วฉวนจึงเผยข้อคาดเดาให้ระบบได้ทราบ คำตอบของระบบไม่แตกต่างจากที่ลั่วฉวนคิด เพราะกฎเกณฑ์แห่งโลกแตกต่างกัน เช่นนั้นผลลัพธ์การทดลองจึงเป็นดังที่ปรากฏ เก้อหลัวคือโลกเวทมนต์ ทวีปเทียนหลันคือโลกแฟนตาซี หนึ่งมีพลังเวท อีกหนึ่งมีพลังวิญญาณ หากมีความแตกต่างทางกฎโดยเทียบกับโลกก็ถือว่าปกติ แต่จากมุมมองตรงนี้แผนการเผยแผ่แนวคิดทางวิทยาศาสตร์เหมือนจะได้รับผลกระทบแล้ว โครากับสไปซ์น่าจะทำไม่ได้ ลั่วฉวนส่ายศีรษะ ซั่วว่านจิ้นถอนหายใจด้วยความผิดหวังเสียดาย เขาคือคนที่ทำอาหาร ชีวิตคือการสร้างสรรค์อาหารแปลกใหม่ แต่กระนั้นเขาก็ไม่อาจข้ามภูเขาสูงชันที่มีชื่อว่าโคราและสไปซ์ได้ ซั่วว่านจิ้นกระทบกระเทือนทางจิตใจ แล้วแท่งเครื่องเทศกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ภัตตาคารเซียนหงอมตะขายไปเป็นยังไงบ้าง ลั่วฉวนเอ่ยถาม เป็นไปได้ด้วยดีขอรับ ได้ยินคำถามของลั่วฉวน ซั่วว่านจิ้นค่อยได้สติก่อนจะตอบ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ขายแก่บุคคลทั่วไป สำหรับผู้ฝึกตน แท่งเครื่องเทศและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ภัตตาคารเซียนหงอมตะอย่างที่ดีก็แค่เอาไว้ดับความหิว ของแท้จริงมีสรรพคุณที่ไม่อาจเทียบเคียง เถ้าแก่ ข้ารู้สึกว่าภัตตาคารเซียนหงอมตะคงจะได้เพียงแค่แต่ขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลียนแบบจากร้านต้นตำรับ เซี่ยวว่านจิ้นต้องการแนวคิดอื่นจึงมาเยือน ด้วยฐานะเถ้าแก่ภัตตาคาร เซี่ยวว่านจิ้นทราบดีถึงความเป็นไปได้ของโลกที่ไม่อาจหยุดอยู่กับที่ หลังผ่านพ้นไปหลายวันเขารู้สึกว่าการที่ขอความคิดเห็นจากลั่วฉวนในครั้งนี้ถือว่าประมาทในการดำเนินกิจการเกินไป ชีวิตคนเรานั้นไม่รู้จักพอ เซี่ยวว่านจิ้นทราบเรื่องนี้ดีและจดจำขึ้นใจ ตอนที่หกร้อยเจ็ดสิบสาม ท่วงทำนอง ลั่วฉวนมองทางซั่วว่านจิ้น เขาไม่อาจเข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายจึงเอ่ยถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทำตามสะดวก ลั่วฉวนกล่าวตอบ ซั่วว่านจิ้นจึงเดินออกจากบริเวณโต๊ะรับเงินไปยังเครื่องทำไอศกรีมที่เพิ่งพบเห็น สินค้าใหม่ของร้านต้นตำรับถือว่าน่าทึ่ง ตอนนี้เองที่ชิงหยินมาเยือนร้าน หากเทียบกับครั้งแรกที่นางมาเยือน ตอนนี้นางถอดผ้าคลุมปิดบังใบหน้าออกแล้ว ใบหน้าสูงสักและเย็นชาของนางถือเป็นที่ต้องตา นางตระหนักพบเห็นไอศกรีมในมือบรรดาลูกค้าในร้าน สายตานั้นจึงเผยความประหลาดใจ สินค้าใหม่ของทางร้านหรือ ชิงหยินเดินเข้าไปต่อแถว ไม่กี่นาทีถัดจากนั้นชิงหยิน หลิวลู่อี้ และหลิวลู่เหมยจึงไปนั่งรวมกัน ทั้งสามต่างหารือเรื่องการฝึกฝน นางฝึกฝนเสียงที่เป็นท่วงทำนอง เป็นเคล็ดวิชาที่ข้องเกี่ยวกับท่วงทำนองดนตรี สองพี่น้องหลิวลู่อี้เองก็เดินบนเส้นทางนี้เช่นกัน พี่ชิงหยิน ข้ารู้สึกมาโดยตลอดว่าเวลาที่เล่นฟลุตนั้น พลังจิตจะควบคุมคลื่นได้มากยิ่งขึ้น หลิวลู่อี้กล่าวคำอธิบายปัญหาที่เผชิญ เป็นคำถามที่ดี นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมจึงไม่อาจควบคุมท่วงทำนองให้สมบูรณ์ได้ ชิงหยินเผยความเห็น ลองเปลี่ยนอารมณ์ใช้เครื่องดนตรีอื่นดูหรือไม่ กระทั่งหลิวลู่เหมยยังต้องรับฟังพลางพิจารณา ขอบเขตราชันระดับที่เก้าแนะนำวิธีการให้เหล่านี้คือการจุดประกายแรงบันดาลใจให้แก่นาง เครื่องดนตรีอื่นหรือ หลิวลู่อี้ครุ่นคิดก่อนจะหยิบฟลุตออกขึ้นมา ตอนนี้ข้ามีเพียงฟลุต พบเห็นชิงหยินจึงเผยท่าทีสนใจ ฟลุตนี้ดูดีไม่น้อย หากชิงหยินกล่าวยอมรับนั่นก็เป็นหลักฐานถึงความยอดเยี่ยมของมันแล้ว หลิวลู่อี้ยิ้มตอบ ข้าซื้อมาจากร้านเถ้าแก่ แต่ตั้งแต่มาถึงร้านเถ้าแก่นางก็เปลี่ยนอาวุธวิญญาณเดิมเป็นที่มีขายจากมิติขายอาวุธแทน เป็นเช่นนี้ชิงหยินพยักหน้ารับ นางเคยเข้ามิติขายอาวุธของร้านเช่นกัน แม้ว่าราคาจะสูงล้ำกว่าโลกภายนอก แต่คุณภาพนั้นไม่มีอะไรให้ต้องสงสัย นับเป็นโชคร้ายที่อาวุธสูงสุดมีเพียงระดับศักดิ์สิทธิ์ ระดับศักดิ์สิทธิ์สำหรับขอบเขตราชันระดับที่เก้าถือว่ายังไม่ค่อยพอเท่าใดนัก นั่นคือความรู้สึกเสียดายอย่างเป็นประการแรกนับตั้งแต่ชิงหยินมาเยือนร้านต้นตำรับ นอกจากฟลุตนี้ยังมีเครื่องดนตรีอื่นที่ชอบหรือไม่ ชิงหยินกล่าวถาม ลองคิดดู หลิวลู่อี้ครุ่นคิด ลั่วฉวนที่นั่งกึ่งนอนในสภาพปลาตากแห้งได้ยินเสียงสนทนาเข้าโดยบังเอิญ ดังนั้นเขาจึงเกิดสนใจ เครื่องดนตรี ความคิดอุกอาจถึงกับปรากฏในใจลั่วฉวน ทั้งสามพูดคุยไปพลางหัวเราะขณะลั่วฉวนเดินเข้ามาหา เถ้าแก่ หลิวลู่เหมยพบเห็นจึงกล่าวทัก หลิวลู่อี้และชิงหยินต่างก็ทักทายเช่นกัน ลั่วฉวนโบกมือตอบว่าไม่ต้องใส่ใจ ทั้งสามเกิดสงสัยพลางคาดเดาถึงสาเหตุที่ลั่วฉวนเดินเข้ามาหา พูดกล่าวกันถึงเรื่องเครื่องดนตรีหรือ ลั่วฉวนเอ่ยถาม ทั้งสามพยักหน้ารับ ถัดจากนั้นพวกนางจึงมองหน้ากันเองคล้ายพบเห็นความหมายในดวงตากันแล้ว เถ้าแก่รู้เรื่องท่วงทำนองด้วยหรือ ในทวีปเทียนหลันท่วงทำนองบทเพลงไม่ใช่อะไรที่ทุกคนจะทราบ อีกอย่างมันจะเป็นเพียงความสำเร็จที่มีเพียงสตรีใฝ่คว้าฝึกฝน แดนศักดิ์สิทธิ์ห้วงน้ำหยกมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็เพราะท่วงทำนอง เถ้าแก่ทราบเรื่องท่วงทำนองด้วยหรือ หลิวลู่อี้กล่าวถาม ลั่วฉวนย่อมไม่เข้าใจเรื่องท่วงทำนอง เขาส่ายศีรษะตอบ งั้นท่าน ชิงหยินเผยความสงสัยผ่านทางสีหน้า ลั่วฉวนพลิกฝ่ามือก่อนจะเผยวัตถุรูปลักษณ์แปลกประหลาดในมือ เคยได้ยินชื่อซอนาหรือไม่ ซอนาคือเครื่องดนตรีประเภทหนึ่งของจีนนะครับ เป็นรูปแบบคล้ายแบบแตรอะไรประมาณนั้น ตอนที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ บทเพลงที่น่าทึ่ง ด้วยมองที่เครื่องดนตรีซึ่งถูกเรียกว่าซอนา ในมือรั่วฉวนทั้งสามต่างมองหน้ากันเอง เหมือนดังที่กล่าวไปก่อนหน้า เหตุการณ์เล็กหรือใหญ่ที่เกิดในร้านล้วนดึงดูดความสนใจบรรดาลูกค้าได้ โดยเฉพาะกับเรื่องที่ลั่วฉวนมีส่วนร่วม ตอนนี้ลูกค้าทั้งหลายต่างมารวมตัวรับชมซอนาในมือของลั่วฉวนด้วยความประหลาดใจ ข้าท่องเที่ยวในทวีปเทียนหลันมาหลายร้อยปี ก็ยังไม่เคยได้เห็นเครื่องดนตรีดูแปลกเช่นนี้มาก่อน หน้าตาของเครื่องดนตรีนี้ ค่อนข้างแปลก ถ้าเฒ่าแก่กล่าวเหมือนจะเรียกว่าซอนา ได้ยินเหมือนกันใช่หรือไม่ ไม่น่าใช่เนาะ เสียงพูดคุยดังขึ้นในร้านพร้อมความสนใจกลุ่มคน ชิงหยินเลิกคิ้วงดงามขึ้นเล็กน้อยมองไปยังเครื่องดนตรีที่ถูกเรียกว่าซอนา ในมือของลั่วฉวน ส่วนหน้านั้นคล้ายถ้วย ขณะที่ส่วนท้ายคล้ายฟลุต การประสานกันระหว่างสองสิ่งเกิดเป็นหน้าตาคล้ายเครื่องดนตรี แต่มันก็ยังทำผู้คนรู้สึกแปลก ซอนา หลิวลู่อี้เผยอาการประหลาดใจ เฒ่าแก่ให้ข้าลองได้หรือไม่ ลั่วฉวนส่งซอนาให้อย่างตั้งใจ ขณะเดียวกันเขาก็คาดหวังว่าจะทำให้เกิดเสียงเพลงในทวีปเทียนหลันให้มากขึ้นกว่านี้ เพราะที่เป็นอยู่นี้ออกจะไม่ค่อยดีเท่าใดนัก ไม่ดีเลยต่างหาก ซอนาคือหนึ่งในเครื่องดนตรีเก่าแก่ของประเทศจีน รวมถึงยังเป็นเครื่องดนตรีที่มีเอกลักษณ์ ในหมู่เครื่องดนตรีด้วยกัน จะเรียกซอนาว่าราชันก็ไม่ใช่เรื่องผิด ลั่วฉวนรู้สึกว่าตัวเองกำลังนำพาสิ่งใหม่มาสู่ต่างโลก อืม ลั่วฉวนส่งซอนาให้หลิวลู่อี้พร้อมกล่าวบอก ลองดู หลิวลู่อี้เผยยิ้มตอบรับ นางสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะจรดซอนาที่ริมฝีปาก เครื่องดนตรีที่แตกต่างออกไป วิธีเล่นก็ไม่มีทางเหมือนกัน กระนั้นก็ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะแปลกใหม่ไปเสียหมด พรสวรรค์ทางดนตรีของหลิวลู่อี้ถือว่าสูงล้ำ นางมองโครงสร้างของซอนาก็พอจะเข้าใจวิธีใช้งานได้ ลูกค้าหลายคนรวมถึงชิงหยินและหลิวลู่เหมยต่างตั้งหูฟัง พวกเขากำลังคาดหวังว่าจะได้ยินบทเพลงอันวิเศษที่ลั่วฉวนนำมาผ่านเครื่องดนตรีแปลกประหลาด อึดใจถัดจากนั้นเสียงอันกระจ่างและดังชัดพลันปรากฏในร้านกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้เข้าไปเล่นเกมตอนนี้ต่างโดนเสียงนี้ดึงดูดเสียงดังขึ้นเพียงครู่ก่อนจะเงียบหายไป เพราะหลิวลู่อี้หยุดเล่น นางมองที่ซอนาในมือด้วยสีหน้าที่ราวกับว่าไม่อาจนึกเชื่อและตื่นตะลึง นางแทบไม่อาจเชื่อว่าเสียงเหล่านั้น จะเป็นนางเผยออกบรรดาลูกค้าต่างมองมา พวกเขาแทบไม่เชื่อสิ่งที่เรื่องราวเมื่อครู่เช่นเดียวกัน เหตุใดเสียงมันน่าทึ่งเช่นนี้ ชิงหยินที่ดึงสติกลับคืนมาอดไม่ได้ที่จะกล่าวออก บรรดาลูกค้าต่างก็ได้ดึงสติกลับคืนมา คนแล้วคนเล่าพวกเขาต่างนึกทึ่งต่อเครื่องดนตรีที่เรียกว่าซอนา เครื่องดนตรีที่เถ้าแก่นำออกมาช่างวิเศษยิ่งนัก สงสัยจริงว่าหากได้รับฟังบทเพลงจนจบ ถึงตอนนั้นวิญญาณของข้าคงจะยอมสิโลลาภให้แล้วเป็นแน่ เสียงนี่ราวกับโบยบินไปฟากฟ้า ถือว่าหารับฟังได้ยาก เฮ้อ แต่ก็ได้ฟังเพียงน้อยนิด หลายคนต่างพูดกล่าวต่อกันพร้อมแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวซึ่งเกิดขึ้น หลิวลู่อี้ตอนนี้ยังตัวแข็งทื่อ นับตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้นางเพียงเล่นมันไปอย่างมากก็เพียงหนึ่งชั่วลมหายใจ สาเหตุนั้นก็ชัดเจนอยู่แล้ว ตอนที่หกร้อยเจ็ดสิบห้า พิเศษ แม้เสียงแปลกไปบ้าง แต่ไม่ทราบเลยว่าเห็นภาพมายา หรือไม่เป็นข้ารู้สึกได้ถึงความรู้สึกพิเศษที่ยากจะอธิบาย ไม่เหมือนดังผู้อื่น เหยาวิเฉินขมวดคิ้วพร้อมนึกย้อน ข้าเองก็ด้วย ชู่หยางพยักหน้ารับ เช่นกัน หลิวลู่เหมยก็เห็นพ้อง ข้าด้วย ชิงหยินครุ่นคิด ตราบเท่าที่เป็นผู้ฝึกตนขอบเขตทดสอบเต๋าหรือสูงกว่า พวกเขาล้วนเกิดความรู้สึกเช่นนี้ขึ้นมา เถ้าแก่ นี่มันเรื่องอะไรกัน เหยาซือหยานเอ่ยถามกับลั่วฉวน ซอนาสำหรับประเทศจีนแล้วคือเครื่องดนตรีที่รับหน้าที่ต้อนรับ รวมถึงบอกลาต่อผู้ตาย มันมีสถานะอันพิเศษ ตามที่ลั่วฉวนคาดเดา มันอาจเป็นความรู้สึกหลังถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ และจะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อขอบเขตทดสอบเต๋า ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่คิดอธิบายอะไรออกไป ซอนาเป็นสิ่งที่พิเศษ ลั่วฉวนกล่าวบอก รับฟังเหล่าลูกค้าขอบเขตทดสอบเต๋าขึ้นไปต่างครุ่นคิด ที่เหลือต่างจับต้นชนปลายไม่ถูก พี่หญิงรู้สึกยังไงกัน หลิวลู่อี้เผยความสงสัย หลิวลู่เหมยขมวดคิ้วและครุ่นคิด นางส่ายศีรษะตอบ ยากจะอธิบาย บทสนทนาคล้ายคลึงนี้ปรากฏซ้ำกับผู้อื่น เถ้าแก่ซอนาอันนี้ หลิวลู่อี้เรียกหาลั่วฉวน มอบให้เจ้า ลั่วฉวนตอบคำ ขอบคุณเถ้าแก่ หลิวลู่อี้รับคำด้วยความยินดี บรรดาลูกค้าในร้านต่างมองหน้าด้วยความอิจฉา แม้ไม่ทราบว่าทำไม แต่เครื่องดนตรีที่เรียกว่าซอนานี้ อย่างไรก็ไม่ใช่ธรรมดาเป็นแน่ การทดลองซอนาในวันนี้คือหัวข้อร้อนแรงของกระดานสนทนา และแอปแชท เมื่อจี้อู้หุยเปิดโทรศัพท์วิเศษขึ้นมาจึงได้เห็นเรื่องราวจนลุกพรวดขึ้นมา เพียงครึ่งวันถึงกับเกิดเรื่องราวมากมายที่ร้าน องค์เหนือหัวคิดอยากดาวน์โหลดแอปแชทด้วยหรือ เล่าไปที่ยืนเคียงข้างกล่าวคำแน่นอน จี้อู้หุยพยักหน้ารับร้านค้าแอปพลิเคชันจึงถูกเปิดขึ้นมา ตอนนี้มันปรากฏแอปพลิเคชันใหม่ให้ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแอปแชทที่มีค่าบริการสิบผลึกวิญญาณดำเนินการต่อหรือไม่ จี้อู้หุยชะงักก่อนจะส่ายศีรษะและเผยยิ้ม พร้อมกันนี้สิบผลึกวิญญาณก็หายวับ เมื่อเลือกดำเนินการต่อผลึกวิญญาณของเขาจึงถูกนำไปพร้อมปรากฏแอปพลิเคชันบนหน้าจอ ใช้งานแอปแชทก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายผลึกวิญญาณอีกแต่อย่างใดแล้ว ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถจ่ายเพื่อดาวน์โหลดได้ นี่จึงสะดวกสบายและรวดเร็ว ทันใดนี้เองที่ปรากฏข้อความบนหน้าจอ จี้หลิงเย่ขอเป็นเพื่อนกับท่าน จี้เทียนหยวนขอเป็นเพื่อนกับท่าน เล่าไปนี่คือ ด้วยรับชมข้อความแจ้งเตือนจี้อู้หุยไม่ทราบว่าควรทำอย่างไรต่อ เพราะเขายังไม่มีเวลารับชมว่าแอปแชทใช้งานยังไง องค์เหนือหัวแอปแชทคือการที่เพื่อนสนทนาต่อกันหรือสนทนาเป็นกลุ่ม เล่าไปจึงอธิบายให้จี้อู้หุยได้ทราบผ่านไปพักหนึ่งเป็นเช่นนี้เองจี้อู้หุยเผยความตื่นเต้นยามส่งข้อความทันใดนี้เองที่เขาเกิดครุ่นคิดขึ้นมา หากนำแอปแชทไปใช้ในกองทัพอย่างนั้นการสื่อสารจะรวดเร็วและสะดวกกว่าค่ายอาคมสื่อสาร สื่อสารได้รวดเร็วจี้อู้หุยทราบความสำคัญของเรื่องนี้ดี องค์เหนือหัวจักรวรรดิหัวหยวนยอมแพ้ไปแล้ว พบเห็นสีหน้าของจี้อู้หุยเล่าไปจึงกล่าวคำบอกจี้อู้หุยค่อยนึกขึ้นมาได้ก่อนจะถอนหายใจด้วยความเสียดาย จริงด้วยจักรวรรดิหัวหยวนยอมแพ้ไปแล้ว จี้อู้หุยรู้สึกว่าหากทั้งสองฝ่ายยังคงสู้รบต่อกันด้วยมีแอปแชทนี้จะเอาชนะจักรวรรดิหัวหยวนได้โดยแทบไม่ต้องลงแรงอะไรมาก